เปิดโฉมเธอคนนี้เป็นเจ้าภาพงานบวชพระพลพูลพัฒน์สุดอลังการ ได้ฤกษ์ดีเข้าพิธีอุปสมบทแล้ววานนี้ วันที่ 12 ตุลาคม 66 สำหรับพระเอกดัง พลพูลพัฒน์ อรรถปัญญาพล ณ วัดเทพสอนธรรมาราม ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี โดยพระพลพูลพัฒน์ได้รับสมญาว่า วรปุญโญ ผู้ประเสริฐทางปัญญา สำหรับเจ้าภาพงานบวชพระพลคือ พี่เอสุภชัยศรีวิจิตรนั่นเองค่ะ โดยพี่เอได้โพสต์คลิปสวยๆของตัวเอง ในลุคชุดไทยที่สวมใส่ไปงานบวชพระพล ลงอินสตาแกรมส่วนตัว @a_สุภาชัย1พร้อมข้อความระบุว่า เป็นเจ้าภาพ งานบวชเอาบุญมาฝากทุกๆคนนะคะ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับต่างอนุโมทนาบุญจำนวนมาก ทางทีมงานที่นี่ .com ขออนุโมทนาสาธุมานะที่นี้ด้วยนะคะ